นี่นะ ข้าวข้างนั้นมาสีนาดได้ฟังไข่ น้ำตาไหลลิ้นลงอาปางนางแก้ว ย่อประกรณ์ทูลเก้าพระสามีได้ชี้แจง ไขคดีเนอบอกแจ้งแถลงความแม่นต่อกัน ว่าพี่เอ๋ย อายจะว่าจังสันที่จรจากนอนี่ไก่ น้องบ่ไล่องค์อวนส่วนที่ตามเนื้อไปด้วย ถึงข้าวสวยนกมาแล้วแนวใด
ขอเชิญญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่านในต่างแดน ร่วมบุญผะเหวดหรือเทศน์มหาชาติ ที่วัด Buddhavihara Amsterdam ในวันอาทิตย์ที่ 25 กันยายน 2559 จึงขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านในต่างแดนมาร่วมบุญกันโดยทั่วถึง คนงามเอ๋ย ก่อนเอื่นหาน้องเขียวนั่นละนอกก่อนลำดังตั้งแต่เขาแฟนแฟนเว้าว่ามวนหลาย แฟนหมอลำ